ทำอะไรอยู่เหรอ
อ้าวชยุทธ กำลังจะทำกับข้าวอ่ะ
แล้วนี่เป็นยังไงบ้าง ฉันเป็นห่วง
นี่ ฉันสบายดีไม่เป็นอะไรแล้ว ขอบใจนะ นายห่วงตัวเองเถอะหนักกว่าฉันเยอะ
แผลแค่เนี้ย ไกลหัวใจ
ขอบใจมากนะ ถ้าไม่ได้นายอ่ะฉันคงแย่เหมือนกัน แล้วแผลเป็นไงบ้างอ่ะ
ต่อให้ฉันจะเจ็บแค่ไหน ฉันก็ทนได้ เพื่อเธอ
ฉันขอเตรียมกับข้าวต่อกันนะ
อ้าวคุณชยุทธ บังเอิญจริงๆเลยนะคะยายนิดน่ะกำลังจะทำกับข้าวอร่อยๆไปให้คุณชยุทธที่บ้านอยู่เลย
ครับ
งั้นนายคุยกับแม่ก่อนแล้วกันนะ
ถ้าไม่รีบ เดี๋ยวป้าคุยเป็นเพื่อนนะคะ
คุณป้าครับ
ค่ะ
ผมมีเรื่องสำคัญอยากคุยด้วยครับ
ได้สิคะถ้างั้นเชิญทางนู้นเลยค่ะ เชิญค่ะ จริงเหรอจ้าพ่อชยุทธที่ว่าจะซื้อเรือลำใหม่ให้ลุงกับป้าน่ะ
ครับ ผมพูดคำไหนคำนั้น
แต่ว่า พ่อชยุทธทำอย่างนี้ต้องการอะไรจ๊ะ
ป้าฝนก็รู้มาตลอดว่าผมต้องการอะไร ถ้าป้ายอมยกนิดให้กับผม นอกจากผมจะยกหนี้สินให้ทั้งหมดแล้ว ผมยังจะซื้อเรือลำใหม่ให้อีกลำ แถมค่าสินสอดอีกก้อน ลองเอาข้อเสนอผมไปคิดดูนะครับ
เฮ้ย ไม่ต้องคิดหรอกชยุทธ ฉันตอบตอนนี้ได้เลยชยุทธ
ตาหมา
อะไรฉันจะพูด
แกไม่ต้องมายุ่ง
ชยุทธ ฉันไม่เคยมีความคิดที่จะขายลูกกิน คนอย่างฉัน ไม่จะต้องอดตายฉันก็จะไม่ทำ
ตาหมาไอ้เรื่องจะไปกันใหญ่แล้วตามามันนี่เลยแก
อะไรอยู่
มันนี่เลยแก แกไม่ต้องมายุ่งเรื่องจะไปกันใหญ่แล้วนี่พ่อชยุทธไม่ต้องไปถือสานะอันนี้เลย มา แกนี่
นิด นิด ทุกอย่างที่ฉันพูดมันคือความจริง แต่ถูกกลับมองว่ามันเลวร้าย ทั้งๆที่ฉันจริงใจ
ความจริงใจของนาย มันราคาแพงเกินไปสำหรับครอบครัวฉัน บางที เงินก็ซื้อไม่ได้ทุกอย่างแล้วนะชยุทธ
แล้วถ้าฉันจน ฉันไม่มีเงิน ไม่ใช่ลูกกำนัน เธอจะรักและแต่งงานกับฉันไหม
ฉันไม่เคยเอาเรื่องรวยหรือจนเป็นเรื่องสำคัญนะ ใจต่างหากล่ะที่สำคัญที่สุด ถ้าฉันให้ใจใครไปแล้ว ฉันก็ไม่สนว่าเขาคนนั้นจะรวยหรือจน
แล้วทำไมเธอไม่รับรักฉันล่ะ เธอก็รู้นี่ ว่าฉันรู้สึกยังไง
ชยุทธ ฉันรับรู้ใจนายทุกอย่างนะ แต่นายอะ รับรู้ใจฉันบ้างไหมว่าฉันคิดยังไง
ใช่ ฉันรู้ ว่าใจเธอไม่เคยมีฉันเลย เพราะเธอมีแต่ไอ้ลุย
เอาให้เดือดจะเผาให้เลือดมันร้อนจะบุกจะลุยต่อกรอนไม่มีอุทธรณ์ไม่ถอย